ด้วยแล้ว โทสะโกรธเมื่อไหร่มีวิริยะเกิดร่วมด้วยแล้ว
อืม
แม้โมหะเกิดเมื่อไหร่ก็มีวิริยะเกิดร่วมด้วยแล้ว
อืม
และใครจะไปทำวิริยะ เขามีปัจจัยของเขาที่จะเกิดเองโดยเราไม่รู้ค่ะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการศึกษาก็คือว่ามืด
ใช่
และมีคนอื่นเป็นที่พึ่งแทนที่จะมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง พระธรรมะละเอียดมากค่ะ ลึกซึ้งมากด้วย นี่เพียงแต่เริ่ม เข้าใจอย่างมั่นคงว่าทุกอย่างเป็นธรรมะ
อืม
ซึ่งเป็นอนัตตา แต่ไม่อิสระ เพราะเหตุว่าต้องเป็นไปตามปัจจัย
อาจารย์คะมีอีกเรื่องหนึ่งเคยได้ยินนะ ว่ามีพระสูตรเหมือนกับว่า เกี่ยวกับเรื่องจิตอะว่าจิตอะเกิดจากกรรม
คุณวิระเอาหมอนมาเอนเลย
คุณวีระมานี่ค่ะ
ใช่
ค่ะ
พี่เวลานั่งนี่ก็ได้ค่ะจริงๆนั่งได้
ตรงนั้นเอ็นได้ ตรงนั้นเอ็นได้ดีแล้วอย่างเนี้ยเอ็นได้ฮะ
พี่รัฐจะเปิดหน้าต่างก็ได้นะ ลมจะได้เข้ามา
คิดว่า แก้วนั่งกับพื้นได้ค่ะ
เปิดได้
เขาไม่มี
เ
ดึง
เปิดหน้าต่างนะคะ
แอร์
จะให้นั่ง
ไม่มีแอร์ด้วย
ค่ะ อย่างนี้ก็ได้
อันนี้
มันมีนกอะฮะตกกระปรก
จริงๆพื้นนั่งได้นะ
นกพิราบ
แง้มแง้มก็ได้แง้มแง้มก็ได้เหยียบสนิทค่ะ
แง้มไม่เฉย แง้ม
แค่นั้นก็พอ
ครับปล่อยไว้แค่นั้น
ค่ะ ค่ะ
คือหนูยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะแต่เพียงก็เริ่มที่จะฟังแต่ว่ายังไม่เคยปฏิบัติใดๆเพราะส่วนตัวก็มีความเชื่อเพราะเนื่องจากว่าพี่ชื่นเขาก็กรอกหูอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยเราก็มีความเชื่อว่ายังไงเราต้องเรียนก่อนถึงจะไปปฏิบัติ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้เราเอาเหตุผลใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ต้องคนโน้นคนนี้บอกอะที่เราคิดว่าต้องเรียนก่อนนี่เพราะอะไร
เพราะว่าเรายังไม่เข้าใจอะไรเลย
ใช่ นะคะ
แล้วเราจะไปปฏิบัติ
ถูกต้อง
ต่อ
ค่ะ
ไม่รู้สิคะ
ถ้าทุกคนคิดอย่างนี้เนี่ยไม่มีความแปลกปลอมในพระศาสนา
ค่ะ แต่ว่าฟังมาเยอะเขาก็บอก ตรงนี้สงสัยค่ะเพราะเมื่อกี้ก็เพิ่งฟังจากพี่ชื่นเหมือนกันเขาบอกว่า อย่างมีพระสูตร อยู่ที่ว่าคนน่ะทำความดีมีคนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าทำความดีมามากมายให้ศีลให้ทานให้อะไรทุกอย่างแต่กับอีกคนหนึ่งอ่ะ เหมือนนะว่า ทำกรรมชั่วอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงที่เวลาที่เขาจุติจิตเขาจะเกิดอ่ะ เขาบอกเขามันเป็นช่วงเวลาแวบเดียวเท่านั้นเองอ่ะคนที่ทำความดีมาตลอดกลับต้องตกนรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วนี่เป็นอนัตตาหรือเปล่า เห็นไหม
อืม
เราเริ่มมีกฎเกณฑ์ว่าทำดีต้องได้ดีสิ ก่อนตายต้องไปสวรรค์สิ นี่คือกฎเกณฑ์ของเรา
อืม อ๋อ
มีตัวตนที่จะให้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นแต่อนัตตานี่ถ้าเข้าใจทุกอย่างเลย
ค่ะ
ไม่พ้นเลย
มันเป็น ไม่แน่นอน
กรรมมีเยอะ
อ
และใครเลือกืให้กรรมไหนให้ผลได้
ม
เลือกได้แล้วจะเป็นคนนี้ไหม
อืม อ๋อ
หรือจะเป็นคนอื่น เห็นไหม ใช่มีปัญญาเยอะๆหรือยังไง
แล้วแต่กรรมช่วงนั้นจะเกิดใช่ไหมคะ
แล้วแต่กรรม
อืม
คือแล้วแต่ปัจจัยค่ะ
อื
และใครเป็นผู้รู้กรรมล่ะฮะนอกจากพระพุทธเจ้า
และอะไรคือเหตุปัจจัยคะ
อย่างเวลานี้ฮะเราทุกคนบอกว่าเห็นนี่เป็นผลของกรรม แค่นี้ปัญญาของเรา บอกได้ไหมว่าเห็นเดี๋ยวนี้มาจากกรรมอะไร บอกได้ไหมว่าชาติไหน อย่าไปคิดเสียเวลา
<laughs> บอกไม่ได้
แต่เพียงแค่รู้ว่าเป็นผลของกรรมนี่แสดงเห็นว่าเรามีความมั่นคงว่าเหตุมี
อ๋อ
ผลต้องมี
อืมคืออาจจะมาจาก หลายหลาย
ได้ทั้งนั้นได้ทั้งนั้นเลยค่ะตราบใดที่ยังมีกิเลส การกระทำใดๆนะคะที่เราเรียกว่ากรรมพร้อมด้วยมีกิเลสนั่นแหละเป็นปัจจัยที่จะให้เกิดผล
อืม อืม
แต่การกระทำใดๆที่ไม่มีกิเลสแล้วไม่ให้ผลค่ะเป็นกิริยา
อืม
ไม่เป็นกุศลไม่เป็นอกุศล
ค่ะเข้าใจ
ต้องเรียนแล้วก็ต้องเข้าใจในสิ่งที่เรียนแล้วก็ต้องมั่นคงนะคะพอเราอ่านพระสูตรนิดหน่อยแหน่ไม่ยุติธรรมอะไรเงี้ยตัวตนเข้ามาหมดเลยค่วามผิดความเพี้ยนมาเป็นแถวเลย
เข้าใจ ใช ใช่ ใช่หนูก็เอ๊ะอะไรอ่ะอือฮะคือพอฟัง
เพราะว่านะคะกรรมที่ให้ผลในชาตินี้ก็มี
ไม่
และเรารู้เหรอ ว่ากำลังเห็นนี่เป็นผลของกรรมที่เราทำชาตินี้หรือเปล่า
ค่ะ
กรรมที่ให้ผลชาติหน้าก็มี ถ้าไม่ให้ผลในชาติหน้าก็เป็นโมฆะไป
อืม
เขาไม่ใช่กรรมที่มีกำลังที่จะให้ผลสืบต่อจากชาติหน้าไปอีก
อืม
เพราะกำลังเขาน้อยมาก เพราะต้องเป็นชวนะจิตสุดท้ายที่7ที่จะให้ผลในชาติหน้าได้ และชวนะที่1เพราะเวลาที่กุศลเกิดเนี่ยนะที่เป็น กรรมแต่ละวาระเนี่ยมี7ขณะ ขณะที่1ให้ผลในชาตินี้ ก็ไม่รู้
อืม
ขณะที่7ให้ผลในชาติหน้า เราเกิดมาชาติเนี่ยเป็นผลของกรรมชาติก่อนชวนะที่7หรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อืม
1 ถึง 6ให้ผลได้ตลอดไป
อืม
เลยจากชาติหน้าไปก็ยังให้ผลได้ อย่างพระพุทธเจ้าทรงแสดงเรื่องที่ห่อพระโลหิตที่พระบาทนะฮะเป็นผลของกรรมตั้งแต่ไหน
อืม อืม
ผู้รู้กรรมก็สามารถที่จะบอกได้ แต่ผู้ไม่รู้
บอกไม่ได้
อย่าเสียเวลาคิด คิดไม่ออกไปคิดทำไม
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
และอะไรที่ฟังเนี่ยดูว่าจริงหรือเปล่าเท่านั้นนะ นี่คือตัวปัญญา
อืม
ถ้าไม่พิจารณาไม่ไตร่ตรองเลยคือไม่ใช่ปัญญา เพราะไม่มีการที่จะรู้ว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิด แต่ปัญญาเนี่ยรู้ค่ะ ฟังแล้วสามารถที่จะรู้ได้ กำลังพูดถึงสิ่งที่มีจริงๆ แม้เดี๋ยวนี้ก็พิสูจน์ได้ เข้าใจได้ ธาตุรู้หรือนามธาตุไม่มีรูปร่างใดๆเลย แต่สามารถรู้ได้เมื่อกำลังปรากฏ ว่าเป็นอะไร ลักษณะนั้นค่ะก็ต่างกับลักษณะของรูปทั้งหมด ทีนี้การเรียนของเราสมัยนี้เนี่ย พลาดตอนที่ว่าเราไปเรียนชื่อก่อน
อืม
แล้วเราก็มานั่งหานะเอ๊ะไอ้จิตดวงนี้เนี่ย
ใช่เรียนอริยสัจสี่
มันเกิดเมื่อไหร่สะสังอสังพวกนี้ใช่
ใช่ หนูอ่านแล้วหนูยังงงเลยอ่ะหนูมีเล่มหนึ่งอ่ะอ่านแล้ว
แต่ถ้าศึกษาที่ถูกต้องนะ
งง
คือเดี๋ยวนี้มีธรรมะอะไร มีที่มีจริงๆเนี่ย และที่มีจริงๆเนี่ยนะ
อืม
มันเป็นสภาพที่รู้อะไรหรือเปล่า อย่างแข็งเนี่ยมันรู้อะไรหรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยก็มีที่มันไม่รู้อะไรเลยนะ แทนที่จะไปตั้งต้นแบบมีธรรมะสองอย่างนามธรรมรูปธรรมแล้วไปนั่งหา
อืม
ว่าอะไรเป็นนามธรรมรูปธรรม
อืม
โดยวิธีเนี่ยคนตอบผิด ถามว่าเสียงเป็นอะไรเขาตอบว่านามธรรม เห็นไหมฮะ เพราะว่าความจำเขายังไม่แม่น แต่นี้เราไม่สนใจเรื่องความจำความเข้าใจ ว่าเสียงเนี่ยมีแน่ๆแหละถูกต้องเสียงปรากฏ
อืม อืม
แต่ต้องมีสภาพที่ได้ยินเสียงนั้นด้วย
อื
เสียงนั้นจึงปรากฏได้
ม
เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้ต่างกันละ
อืม
เรียกอะไรหรือไม่เรียกอะไรก็ไม่สำคัญ ใช่ไหม แต่เราเนี่ยไม่เคยชินกับการที่จะเข้าใจถึงธาตุรู้หรือสภาพรู้
อืม อืม
เราพูดได้แค่ได้ยิน เหมือนเราได้ยิน
อืม
แต่ตอนเราเห็นเนี่ยได้ยินมันหายไปไหน มันยังไม่ได้เกิด หรือมันดับไปแล้ว เพราะว่ามันเป็นเห็น ไม่ใช่ได้ยิน
อืม
เพราะฉะนั้นได้ยินก็คือขณะที่ธาตุนั้นเกิดขึ้นจึงสามารถได้ยินได้
อืม
ก็ต้องเป็นธาตุพิเศษชนิดหนึ่งต่างหากที่ไม่ใช่แข็ง ไม่ใช่เสียง ไม่ใช่กลิ่น เรียนวิธีนี้เราก็จะเข้าใจ
อืม
ตรงเลย ไม่ต้องไปเปิดตำราแล้วปิดตำราแล้วไปหา ใช่ไหมฮะ นั่นไม่ถูก เอาตัวจริงๆขณะที่ฟังเนี่ยให้เกิดความเข้าใจ
อืม
โดยมากเราจะพลาดตรงนี้ที่เราศึกษาธรรมะเนี่ย